ต้องให้มือหนาวสร้างมาเฮ็ด
อืมครับผมแต่ว่าเห็นแล้วมันบ่เสียครับ
เห็นแล้วครับ
ก็ตอนแรกได้ยินเสียงเสียอยู่
ครับเอ้าพวกผมอยู่ทั้งพี่เสียครับอยู่ทั้งพี่
โอเค
บัด
เสียงอยู่ตั้งพี่ที่เสีย
ผมมาพี่
ผมว่าท่านได้ครับแต่ที่ผมครับตรงไหน
อ้าวเหรอ
ที่บ่ทันครับจักเทื่อบ่
ยังบ่ครับ
มีเสียง
นั่นเห็นบ่
ย่างแบบสู้ตะปลายผม
แต่ว่า
แม่นเห็นบ่
เลยหมดทางออกน้ำ
ได้ยินเสียงขับสู่คนเลย
ได้ยินเสียงครับผมก็ได้ยิน
ผมเป่านกหวีดปิดปิดปิดเสี่ยอดุลขับทั้งพุ่นขับแล้วพวกผมก็มา
โอ
โอ้
ยไปสั่น้ไป
ยโอ้นี่แหละครับ
เอาอย่าทายพระอาจารย์นะ
เออครับผม ครับครับรับทราบครับ ป๊าดคืออัศจรรย์ครับแต่ปาฏิหาริย์ เฮ็ดให้เห็นแท้เนาะบัดนี้เนาะอืม
เอาว่าตัว
ตอนนี้ก็มุดไปตามปลากระสะนี่นะครับ
อืมครับ
พี่น้องเค
อันนี้เขาเป็นกระซาบ่
ยเห็นบ่ครับปลากระสะนี่พี่น้องปลากระสะ
โอ้อันนี้เขาเจ้าเอิ้นป้ากระซาบ่สอเจ้า
นี่แหละปลากระสะปลาจีปลากระสะอะไรนี่
โอ้ ป้าจีเตี้ย
อืม
งาน
โอ้เอารอดไปเรื่อยๆไว้พี่น้องกันติดตามเขาสิไปฮอดจอมปลวกหรือไม่นะครับจอมปลวกของพญานาคเจ็ดเศียรที่เพิ่นฝันเห็นหรือไม่ เขากำลังรอดไปตอนนี้นะครับน้ำกำลังสิเริ่มขอตาแล้วครับ
ครับ
ตอนนี้ก็เดี๋ยวเห็นนี่แล้วบัดนี้
ป๊าดอัศจรรย์ว่าหั่น
อ๋อ
โอ้สุดยอดเลย
เฮาเอิ้นเสียทั้งนึงขับไปทั้งพุ่นเฮาไปทั้งพุ่นเสียว่าบ่ไทขับ
ไป ฮะ จังไดก็เปิดที่เปิดทางเด้อยาเด้อ ให้พ่อพี่น้อง FC เฮาได้เห็นได้ฮู้
รองเท้ากันสอพระโศกกับเฮียแล้วล่ะครับบัดนี้
เพิ่นสิได้มาเฮ็ดซอยเฮ็ดซอยสร้างซอยแปลงให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว
<laughs>
สืบทอดต่อไปฮอดทั่วลูกหลานเฮาพุ่นละ
แถมบัตรกลับมาสิมีเรืออยู่บ่สพโจก
ไปยัง
ยาเอ้ยลูกเต้ามาขอ
ไปยัง
ใช้ทำมาทำมาหากินดอกไม้ก็
ย่างไว้ๆนะแบตข่อยสิเบิด
อันนี้เด้เพิ่นยางโอ้ยเพิ่นยางจ้า
ขอจะ อโหสิขอให้อโหสิกรรมให้มันมีหยัง
ครับอย่าปิดบังตาลูกหลานเด้อปู่เอ้ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในมาที่นี่
ที่ไหนเนาะเสียโดนบอกนี่เนาะ
นั่นน่ะ
เห็นแล้วยัง
เอาเด้อบาน้
โอ
เราผันซี่ให้เฮามาเองมันสิพอบ่
เอายางรถฮะพ่ออยู่
เต้
นี่โกโก้เห็นมัน
เอาแต่ว่าห้อยคนยางมองหันได้ล่ะ
เออ
หรือเปล่า
เอาเราคือบ่มาบอกเฮาวะ
โอ้ข่อยก็บ่รู้คือกันเนาะมาบอก
อืม เนาะ เฮาย่างเองเดี๋ยวสิเห็นดอกติปะ มันสอฟ้าโชคตัวจริงหรือมันนั่น
เพิ่นน่าจะไปตั้งเหนือค่ะ
โอ้ไป อันมันเสียอันอดุลตัวจริงหรือมันตัวปลอมแล้วมั้งหั่น
เอออยู่คนละหม่องนี่ติ
เออครับอยู่คนละหม่องเว้ย
เดี๋ยวไปตั้งเข้ามาประตู
บุญผลากำลังย่างน้ำก้นบุญผ้าโชคครับ บุญผลาผ้าโชคย่างน้ำก้นบุญผ้าโชค นี่ละไปน้ำกัน
ตามมานะคะเป็นช่วงตอน
เพื่อสิได้
5 โมงกว่า
ภาพสวยๆ ให้พ่อแม่พี่น้องในเมือง
มันมีผจญภัยเลยค่ะท่านผู้ชม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามานะคะตอนนี้ท่าน ผู้ชมกำลังเมืองไหลสดทางฝั่งเบิงดาวรวยหาเก่าแอดพาท่านผู้ชมมาอยู่เกาะ ปลาสางลิ่นค่ะ
ขอทาสั่งเรื่องขอหน้าข้าเพิ่นเด้อ
เกาะหน้าค่าค่ะ หรือว่าเกาะเจ้าแม่สินเหียนนะคะที่ชาวบ้านเพิ่น เอิ้นนะคะท่านผู้ชม เนื้อที่ในบริเวณนี้6 ไร่นะคะ ตอนนี้เขา ย่างหาจอมปลวก ที่เพิ่นเห็นแล้วที่เสี่ยอดุลเราบอกว่าเห็นแล้ว
เพิ่นว่าเพิ่นเห็นแล้วแต่ว่าเพิ่นบ่พามาอีก
แต่ว่าเขาก็ ย่างหานะคะ เพราะว่าเขาบ่ได้เห็น
คาดการณ์ว่า ใกล้แล้วล่ะมันเฮาก็ได้
คาดการณ์ว่าไก่
ยังไม่ใหญ่ แต่
พอแล้ว
เพิ่นว่าใกล้ต้นหยังก่อน
รู้สึกว่า ฮะ
เพิ่นว่าใกล้ต้นหยังก่อน
ต้นโพต้นเพอไปสิจ๊ะ
ต้นโพ
ต้นโพอยู่ไสบุ เขาสอ สอเสียไปแล้ว สอเสียไม่เห็น เอา เสียงคนเลยเนาะ
ปาดอัศจรรย์ครับวังหันดอก เสียอยู่ทั้งใดล่ะครับอยู่ทั้งผุน หมดไปหาว่าบ่ได้ครับ โอ้ย
เอ้าเพิ่นเพิ่งงานทางงานกับแม่ข้างในกันนะคะ
ผมบ่ได้ครับได้แล้วว่าท่านเสี่ยอดุลแล้วว่า ปาดได้ยินน้ำกันทั้งหมดเนาะสามคนเนาะ ไปน้ำกัน
ท่านผู้ชมคะติดตามมากนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ชมมาเมือง สิ่งที่เสี่ยอดุลเราฝันเกี่ยวนะคะ ว่าจะเป็น ที่จังฝันเสี่ยอดุล หรือเปล่านะคะท่านผู้ชม ตอนนี้เขาไม่ได้ล็อกมากๆเลยนะคะ หน้าที่บริเวณนี้ประมาณ6 ไร่ค่ะท่านผู้ชมพาจากนี้เกาะ ค่าหรือเกาะ ยา สีเหียนนะคะท่านผู้ชม
เห็นไดบ่ผู้ใดว่า
ท่านผู้ชม ไม่เห็น ไม่เห็นอะไรเนาะ
คันเฮายางน้ำต้นนั่นแนวต้นยูคามาทั้งนั้นบ่ไกลเด้ มันแป่นกลัวไหม
ใจเฮาก็อยากเห็นโพดนี่
เออเฮาอยากเห็นพ่นนี่แหละเนาะก็ว่านี่
เอาห้อยเพิ่นเข้ามาอยู่เด้น่ะ
หึ นี่น้ำบัด
คันว่าทางบ่รู้
เออน้ำดึงไว้ไหม
คันว่าทางบ่รู้ดอกต้อง ทาง
อืม
เห็นบ่รู้ว่าแล้วก็ได้
สอคะ
คันบ่
สอ
เห็นนี่ว่าตามตัว FC เฮาพุ่นนี่
อืม โอ้เสียชื่อแล้วเนาะ
อะไรนะคะ อะไรนะ กลับมาแล้วซอยเห็นแล้วเหรอคะ
โอ้กลับมาแล้วนี่เห็นไป
เห็นแล้วเหรอคะ อ๋อเห็นแล้วบ่
เห็นอยู่ไส
แล้วคือว่าอีหยังมาโหลด
เห็นแล้วบ่
ซอคะเห็นแล้วบ่ ยังมาโหลดทั้งพี่
สอว่าสอเห็นแล้ว
เออไปไปมาทั้งพี่มาทั้งพี่กลับ เออซอเห็นแล้ว
ซอเห็นแล้วนะคะท่านผู้ชมกับไปเมืองตามเสียงของซอผ้าโจกนะคะเพิ่นบอกว่าเพิ่นเห็นแล้ว ก็ย่างไป
อืม อ่ะ
หญ้ากระสูงที่สูงค่ะท่านผู้ชม
มัวมาปล่อยใส่ได้เนาะคือสิเปลี่ยนดี
สวัสดีค่ะทุกคนที่เข้ามานะคะตอนนี้พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่เกาะ หน้าท่านะคะหน้าที่หน้าท่านะคะ เกาะชาวสางรุ่นหรือว่าเกาะ เจ้าแม่สินเฮียนนะคะท่านผู้ชมซึ่งชาวบ้านท่านเอิญนะคะ เนื้อที่ภายในบริเวณนี้ก็6 ไร่ค่ะ มาหาตามความฝันของเสี่ยอดุลแล้วฝันเห็นนะคะท่านผู้ชมฝันเห็นว่ามีพญานาค แม่นบ่
โอ้
เราฝันเห็นพญานาคฝันเห็นรูปปั้นพญานาค
ฝันเห็นพญานาคเจ็ดเศียรรูปปั้นพญานาคสีดำ
อ๋อ เราฝันเห็นรูปปั้นพญานาคสีดำ7 เศียรนะคะเสี่ยอดุล
จะอยู่พ้น
แต่ว่าอยู่โพ้นเพิ่นบอก ตอนนี้เขากำลังงานหาโพ้นอยู่ค่ะท่านผู้ชมคะอยู่ที่โพ้น
กลับมาหมู่เก่าเลยจะไม่เห็น
สออยู่ทางใด มันมีเสียงตอบรับนะคะท่านผู้ชม ไม่มีสัญญาณตอบรับค่ะเราเลยคิดกันดู เอานั่นน่ะฮะ มาทางเก่าเลยเด้อ จ้า
ทำมาเพิ่นสิบ่อยากให้เห็นบ่
แม่นเพิ่นเสียงเฮาตั้งแต่ขับเฮาแท้เฮาสามคนนี่คือเดี๋ยวนี้คือ
ทำมาเพิ่นบ่อยากให้
หลง
เออคือหลงแล้ว
เห็นบ่ ที่จริงเฮามาฮอดหม้องเก่าเลยดินี่
อืม
ยังบ่มีอีหยังอยู่
อืมนั่นล่ะ ก็คือตั้งแต่เพิ่นตอนนี้เฮาได้ยินเสียงขับแล้วไป
เพิ่นบ่อยาก ให้มันทำมันมืดแล้วลูกหลานกลับซะบ่ว่าซั่นบ่
อืมแม่น
แม่น ทำแล้วนะคะ
ตั้งแต่เฮาได้ยินเสียงขับแล้วเฮาไปหาแล้วเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ขับนั่น
มารบกวนเป็นเวลาเนาะ
นั่นล่ะ
ทำแล้ว เดี๋ยวมาเล่นจังค่
ยังบ่เห็น
อยมาใหม่
บ่เห็น แต่ว่า พระผู้ที่มากันกับไอ้เสียเพิ่นเห็น
เนาะ
เพิ่นว่าเพิ่นเห็นกับเสียดุลนี่แต่เฮาบ่เห็นนี่มันมาฮอดหม้องเก่าเลยยังบ่เห็นหยังอยู่นี่
วนของเก่าอยู่แล้วก็บ่เห็นซอพร้อม
อืม
คุณผู้ชมไป
ว่าเพิ่น
พากัน
ว่าแล้วว่าหันเพิ่นก็น่าสิ
ไปนะคะ
หาเฮากับพามาเฮามาเมืองเนี่ยเนาะ
เนาะลองอยู่นี่
อืมแม่นก็ต้อง
ทำให้มันทำ
ป่าเนาะ
บ่จัก
สิหาเมืองเองเนาะเนื้อที่6 ไร่นี่บ่ธรรมดาเด้
บ่ธรรมดาเด้อ เฮาก็บ่รู้จักทางค่ะ
เนี่ย ยางวนมากกับมาเก่า
ไปแต่เฮาสามคนนั่นถูกตั้งแต่เพิ่นบ่ได้ขับนั่นล่ะ
เนาะ
เออแม่นครับผมไป
ช่วงเดือนเสียเดินมาครับอยู่ในป่าพุ่น
อืมแม่นแม่นนั่นล่ะเดี๋ยวนี้เฮาถูกบังตาแล้ว
อยู่ในน้ำ
เจ้าป่าเจ้าเขาเพิ่นปิดแล้ว
น่าสิคือบังตาล่ะ
ขอโทษนะคะ
แม่นแม่นแม่นเพิ่นเฮ็ดให้เฮาหลงแล้วตอนนี้
มารบกวนนะคะ
มีแนวโดนจิตโดนใจเฮาหลงแล้ว
บ่ได้มีเจตนาค่ะ อันนี้เขากำลังสิกลับออกไปนะคะคุณผู้ชมเพราะว่า
นี่มันมองเข้าอีกแล้ว
เฮาบ่เห็นในพื้นที่เสียอดุล
แต่ว่าก็เป็นที่นาแปลกนี่
อดุลนะคะ
รถที่ลงมานี่ทั้งเบิดน่ะเป็น3883บัดนี้
อืม
ทุกขั้น
นี่รถกระบะคันนี้ก็ลงมากับ3883เห็นบ่ตรงกับรถเสี่ยอดุลที่อาจารย์สามารถฝันพอนะ
อือฮึ รถเสี่ยอดุลรถเป็น8338
บ่แม่น
อ๋อเหรอ
3883
โอเค ตรงกันกับเสี่ยอดุลนะคะรถ
เออตรงกันแล้วก็รถซาเล้งที่ขี่ลงมานี่บังเอิญเป็น38อีกบ่เนี่ย
โอ้ทะเบียนตรงกันเลยนะคะท่านผู้ชม3883
แม่น เอาจังซี่ไปก่อนไปลงไป
เอาสรุปเขาบ่เห็นมันบ่
เขามาเห็น
ตกลงเฮาบ่เห็นเดี๋ยวนี้นะ
เออไป
ไปผู้ใดลงก่อน
ไป
เจ้าลงไปก่อนไป
ครับมันสิมืดเนาะ
ตอนมันสิมืด
สอพาโชคเป็นโซเฟอร์เลยบ่
อันนี้ไปได้ผู้เดียว
ตี้เอา
อ๋อเหรอ
มันจะแต้มจังหน่อย
โอ้ครับผมเอา
ได้ว่ามั่นใจนะ
ครับเอา
ไปได้ผู้เดียวหมายถึงแต่ผู้พ่ายบ่ผู้
เออ
ไปแต่ผู้ไพ่
ขี่นำ
เออ
เอาเสียงอีหยังคือสิเป็นตาฮักเสียงใหม่
อืม
ว่ามั่นใจนะ
ครับ
เนี่ย
สรุปว่าเฮาบ่เห็นมันนะคะท่าน
ไปตามม่วงเขาเจ้าซะละ
มือรุ่นเฮาจังค่อยมาใหม่ มันนี้มันทำแล้วพร้อม
เอาสอพาโชคเห็นบ่นี่สรุปแล้ว เห็นบ่
เห็นยังเห็น
เห็น
ว่า
อันพญานาคเจ็ดเศียรนั่นแหล้ว ปวดพ่นปวกกันไหม
ว่าเห็นจะอยู่หม่องใดบ่
โอ้เอออันนี้ก็มาแล้วส่วนกันกลับซื่อๆนี่บ่
เห็นนะคะท่านผู้ชม
โอ้
มือรุ่นจังมามือรุ่นจังมามันคำ
เดี๋ยวสิถามไปสัมภาษณ์เพิ่นทั้งล่างว่าอยู่หม่องใดเพิ่นทั้งถามไปแล้วจังไปสัมภาษณ์เพิ่น
เออ แม่นแม่นแม่นมันต้องชี้เป้าครับบานเก่าเชือกมาขึงไว้
เพิ่นก็สิบ่บอกให้แม่นเพิ่นมีอีหยังจักอย่าง
เออแม่นแม่นแม่น
เพิ่นมีอีหยังจักอย่างที่สิบ่บอกเฮา
แม่นแม่นแม่นครับ
เพิ่นมากับพระอาจารย์เนี่ย
ครับ
มันมากับพระเพิ่นก็มีแนว เป็นอยู่ที่สิเว้า
แม่น ไป
เพิ่น
ครับ
คลั่มในการเว้าอยู่
แม่นแม่นครับแม่น
เดี๋ยวข้ามไปฟังของเพิ่นแล้วค่อยไปสัมภาษณ์เพิ่นว่า
ครับ
เป็นจังได
พอมีบางสิ่งบางอย่างเฮ็ดให้เราหลงพร้อมไหม
เฮาก็ลงอีหลีล่ะบางนึงก็ได้
ไปตอนนี้เดินทางกลับครับข้ามฝั่งครับ พื้นที่6 ไร่นี่ ล้อมรอบด้วยน้ำ แล้วก็มีผักบุ้งประมาณนี้แหละครับ ตามที่เห็นครับ
เดี๋ยวขึ้นท่าได้ขึ้นรอด
เป็นเกาะพญานาค 7 เศียรที่เสี่ยอดุลเพิ่นฝันพ้อครับ ก็เลยพากันมาเมือง แล้วพากันมาเมืองแล้วก็บ่เห็นครับ ก็หลงตามที่ เห็นกันนั่นแหละครับ ผู้พายเรือก็เก่งอยู่ครับ บังคับเรือได้ดี เกาะนี่ก็เป็นสิ่งอัศจรรย์พอสมควรครับเพิ่นสร้าง เพิ่นนิมิตให้ เห็นประมาณนี้แหละครับมีน้ำล้อมรอบครับเนื้อที่6 ไร่ เสี่ยเพิ่นก็ฝันเห็นฝันพ้อ ฝันเห็นพญานาค 7 เศียรสีดำ
ขอบคุณหลายขอบคุณหลาย
พี่สัง
โอ้เก่งเก่งเก่ง เอาทำนี่แหละเดี๋ยวผมข้ามเรือลำนั้นต่อบ่
แม่นแม่น
ก็ได้คือกันแห้งดี
แมนแมนแมนก็ได้คือกันแห้งดีครับผมแมน
บ่ได้เข้ามาหนัก ตัดมาเลย
ครับผมข้ามเรือตัวนี้ต่อ ครับ ครับขอบคุณหลายๆครับ โอ้
โอ้เอาบุญพลาเจ้าพูดน้อยๆขึ้นมาเด้อ
ครับ โอ้โดนเราบ่ได้ขี่เรือครับตั้งแต่อยู่สมัยน้ำย่างเลย โอ้ขอบคุณหลายๆครับ กลับข้ามฝั่งปลอดภัย แล้วก็พ้นแล้วครับก็กำลังสิกลับไปรับอีก2 คนครับ ครับ นี่นะครับบรรยากาศรอบเกาะครับ พิกัดบ้านหนองบัวบานอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรนะครับเนาะ คอยรับชมรับฟังติดตามตอนต่อไปครับ ขอยุติ คลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะครับขอบคุณมากที่รับชมรับฟังครับสวัสดีครับ